ไปครับ 1 2 3สวัสดีครับ นี่คือรายการ Every Week Eargasm ครับ ผมแพทบุญเทนสุข
อีกมนทิพายวิโรจน์พันธ์ค่ะ
ครับผมร้อนครับ <laughs> ตั้งใจว่าจะเริ่มรายการด้วยคำนี้เลยนะฮะเราอัดรายการกันตอนบ่าย 2 เปรี้ยงๆเลย
ใช่ แอร์23ยังไม่เย็นเลยเนี่ย
ขอโทษว่ะกูยังไม่ได้ล้าง <laughs>
<laughs>
มันคงระยะหนึ่งแล้วเดี๋ยวจะล้างให้ <laughs> แล้วเราก็
ไม่อากาศมันร้อน
ปรับให้เข้าหัวพวกเรานะครับผมแต่ก็นั่นแหละครับช่วงนี้อากาศร้อนก็ทำยังไงก็ได้ให้ตัวเองเย็นๆนะครับฟังเพลงก็น่าจะช่วยได้นะครับทุกสัปดาห์ครับเรามาทุกวันจันทร์เรามาแนะนำเพลงใหม่รายสัปดาห์กันในรายการ
ฮะ ค่ะ
Every Week Eargasm นะครับทางช่อง Everything Eargasm ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้รายการพวกเราด้วยนะครับสัปดาห์นี้คุณมีกี่เพลงเอ็ก
5ค่ะ
ผมก็5สัปดาห์นี้เพลงดีเยอะว่ะ
อ่ะให้พี่เริ่มก่อน
ทำไมเพลงวีคนี้เพลงดีเยอะว่ะไหนลองวิเคราะห์สิฮะ
<chuckles> เดาว่ามีเวลาไปทำหลังจากแบบพักหยุดยาว แล้วก็รีบปล่อยก่อนสงกรานต์
สงกรานต์ เป็นสูตรนะฮะแต่ยังไม่มีเพลงโจโจ้เลยนะคือปกติทุกปีถ้าใกล้สงกรานต์ก็ต้องมีเพลงแบบ
อืม
อารมณ์แบบโจโจ้มาละ
มีนะ New Jeans สามช่ามีคนทำรีมิก
มียัง ไม่มีแล้วใช่ไหม
<chuckles> พี่ชัดชัย CCK
อ๋อโอเคต้องมีนะครับรถแห่ทั้งหลายแหล่ตรุษจีนนี้ก็ไม่ใช่ตรุษจีนสิสงกรานต์นี้ก็ฟังได้เลยว่าเพลงไหนฮิตอยู่นะฮะมันจะบอกอะไรเราได้หลายๆอย่างนะครับโอเคงั้นผมเริ่มก่อนวีคนี้ผมมี5นะครับเริ่มด้วยศิลปินเดี่ยวท่านหนึ่งนะครับที่เพิ่งกลับมาจากการร่ำเรียนที่ประเทศอังกฤษ
โอเค ค่ะ ครับ
นะครับนั่นก็คือคุณพัก Fluffy Pak นั่นเองนะครับผมขึ้นรูปเผื่อใครนึกหน้าเธอไม่ออกนะครับเธอหายไปนานนะฮะพักกลับมาจากอังกฤษแล้วนะครับแล้วก็มีเพลง synth-pop เพราะๆเหมือนเดิมทีนี้ดนตรีของพักเนี่ยผมเคยนิยามเองซึ่งไม่รู้เขาจะชอบหรือเปล่านะแต่เหมือนกับว่าไม่ว่าจะ production ใหญ่อลังการขนาดไหนเวลาฟังเพลงพักมันทำให้นึกถึง bedroom ตลอดเวลาคือเหมือนกับทำให้เพื่อนฟังอะ
อืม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 
ไม่รู้ดิแบบส่งให้เพื่อนฟังมันมีความ personal อะไรบางอย่างอยู่เวลาฟังเพลงของพักมันจะไม่รู้สึกว่ามันพูดเรื่อง ใหญ่โลกใบนี้อย่างอะไรอย่างนี้แต่เหมือนกับเป็นเพลงที่ส่งให้เพื่อนฟังกันเพลงนี้ก็ คล้ายๆกันนะครับชื่อเพลงคือเพราะว่าถ้าเขากลับมา ชื่อเพลงนะ แค่ชื่อเพลงก็แบบโอ้ยไอ้พักแน่ๆนะครับผมคอร์ดสวยมากอันนี้ผมไม่แน่ใจว่าเพราะว่าพื้นฐานพักเขาเป็น
อืม นะ
classical เปียโนมาก่อนหรือเปล่าคนที่เป็น classical เปียโนจะมีพื้นฐานเรื่องคอร์ด เพราะมากกว่าชาวบ้านหรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจนะครับแต่ว่าเพลงของพักเพราะมากๆนะครับเพลงนี้ก็เช่นกันไม่ว่าจะเป็นคอร์ดในท่อน pre chorus ท่อน chorus เองหรือว่าท่อน drop ท่อนอะไรพวกนี้มันมีความพัก อยู่ในนั้นความที่แบบฟังแล้วแบบอ๋อมึงไม่ได้แบบเติบโตมาจากการเล่นกีตาร์
อืม
4-5 คอร์ดแน่ๆมึงต้องรู้มากกว่านี้นะครับก็ลองฟังดูใครที่ชอบเพลงป๊อปเพลง synth-pop เพราะๆแล้วพักร้องเพราะขึ้นมาก สมัยก่อนมีหลายคนที่อาจจะไม่ชอบเสียงพักนะเวลาพักร้องจะยันยานเงี้ยยุค Jelly Rocket จะแบบ แต่ว่าตอนนี้คือแบบเฮียพักแม่งร้องดีขึ้นเยอะเลยนะครับผมก็เชียร์ครับ MV ก็ดีจังเลยนะครับนางเอกก็คือน้องปริมที่เล่น MV หลายตัวมากเลยอ่ะTelevision Off มั้งที่2 เดือนก่อนที่แบบ MV ดีๆที่คน ที่เศร้าๆคนกรี๊ดกันได้เยอะนะครับมีเจ้าปืนกันเดอร์คัสวง Loser Pop ก็เล่นด้วยนะครับเชียร์ไปดูนะครับแล้วก็เชียร์ให้ฟังด้วยเพลงนี้เพราะว่าถ้าเขากลับมาจาก Fluffy Puck ครับผมเพลงแรกของผมประจำสัปดาห์นี้ อีกลุย
ไปต่อค่ะกระสายที่เคย soft <laughs> Youth Brush
เคย soft
Youth Brush เคย soft เคยแบบเหมือนเปิดตัวในการเป็นเขาเรียกว่าอะไรนะ folk acoustic น่ารักใสๆแต่พอช่วงหลังๆมาเนี่ยก็จะเริ่มแบบมีใส่
ไม่ soft แล้ว
electronic element มีการทดลอง sound อะไรเยอะขึ้นจนเพลงล่าสุดที่ออกมาค่ะ ช่างแม่งเถอะความรัก
โจ๊ะเลย
สนุกเลย
ใช่
คือกลายเป็นแบบ indie pop แบบsound design ยังคงเยอะอยู่แบบมีเสียงทรัมเป็ตเข้ามาลูกเล่นเพียบ
อืม
แล้วก็แบบ
yes
คือหมดยุค หน่อมแนมแหละ <laughs> หมดยุคแบบฟังสบายละ
<laughs>
จริงๆ อันนี้ก็ยังฟังสบายอยู่ แต่ก็มันก็จะมีแบบจังหวะสนุกๆแบบเข้ามาบ้าง
ไม่ได้เสียดหูไม่ได้กระแทกหูแต่ว่าสนุกมันโจ๊ะ
ใช่ ใช่ แล้วก็คือแบบมีการเล่นคำสนุกๆตามสไตล์พี่ดุยอะไรนะ เธอทำให้ฉันเสียใจในวันที่2มีนาป่ะ
เฉด
อะไรแบบเนี้ยมันติดหูมากเลย
ใช่ๆๆๆๆเออๆๆๆๆ
แล้วก็จะมีท่อนที่แบบเหมือนเขาเล่นกับเนื้อเพลงอะค่ะเหมือนเป็นการบอกว่าเข้าสู่ช่วงเปลืองเบียร์อีกแล้วเราอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ก็คือแบบ
<laughs> ชัดเจน
เสียงก็จะเป็นแบบ drop ลงมา แล้วก็จะเป็น beat lo-fi นิดนึง แล้วก็เป็นแบบเสียงแรปแบบฮึมฮัมฮึมฮัมแบบลิ้นเปลี้ยอะไรเงี้ย เหมือนเริ่มพูดไม่ค่อยรู้เรื่องกำลังเมา
ครับ แบบกำลัง
ซึ่งเนื้อหาเพลงมันก็จะแบบวัยรุ่นหน่อยก็คือแบบเคยป้าเวลา อกหักไม่อยากมีความรักแล้ว แต่จริงๆก็คือแบบก็ยังอยากมีเลยคิดถึงเขาอยู่อ่ะ
ไม่เคยรักผมรักแบบคนเดียว
ใครคะ
เออนะนะครับ
<laughs>
<laughs> เดี๋ยวนะอย่าเปิดช่องให้กูนะอย่าเปิดช่องให้กูนะ
โทษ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 โอเค ขอโทษขอโทษ นั่นแหละ
<laughs> กูรู้เรื่องมึงเยอะนะ <laughs> ครับผม
ซึ่ง
ครับผม
ก็คือเพลงนี้มันเหมือนจะมี hidden message ที่แบบ เป็น spoken word ก็พูดออกมาเลยแหละว่าแบบ
อืม
คิดถึงแบบภูมิใจในตัวเธอนะถึงจะเลิกกันไปแบบเป็นการเลิกกันที่ไม่ได้เต็มใจเท่าไหร่อะไรเงี้ย
ครับผม
อะไรประมาณนี้ MV ก็คือมีอะไรให้ดูเยอะมาก
ครับ
ซึ่งพี่ดุ๋ยก็กำกับเอง
ครับผม
เหมือนเป็น Love Actually บอกความในใจถึงคนรักเก่าอะไรเงี้ยเป็นแบบ
เจ็ด
กระดาษแล้วก็เปลี่ยนเป็น คอนเทนต์ไปเรื่อยๆอะไรเงี้ย
อืมๆๆ
ไม่รู้จะโฟกัสอะไรคือมันมีให้ทั้งฟังเยอะและดูเยอะ
และดู
<laughs> แบบต้องฟังหลายรอบ
<laughs> ใช่
และดูอีกรอบอะไรเงี้ย
เอ
สนุกค่ะ
ดๆๆๆ
เพลงีชื่อช่างแม่งเถอะความรักจาก Youth Brush
เอาจริงตอนเห็นชื่อ Youth Brush มาก็กะว่าเป็นเพลงลอยๆเหมือนกันนะแต่แบบพอฟังแล้วแบบโอ้โฮเชี่ยแม่งแม่งโจ๊ะว่ะ
เขาเริ่มเปลี่ยนตอนแบบเพลงรักแมวคุณมากกว่า
อ๋อ
นะมั้งใช่ป่ะชื่อเพลงนี้ประมาณนี้แล้วก็มาสนุกขึ้นเรื่อยๆค่ะ
ครับ อืม Yeah I like it
จ้า
นะครับต่อไปผมเป็นวง จะบอกว่า mass ก็ mass ขึ้นเยอะนะช่วงหลังๆเนี่ย Freehand ครับผมเป็นวงร็อกแหละเป็นวงป๊อปเป็นวงร็อกที่ทำเพลงได้เพราะดีเหลือเกินนะครับเพลงนี้ชื่อเพลงว่าขอให้เธอใจดีนะฮะคือฟังแล้วมันนึกถึง Big Ass ยุคพี่แดกอะ
อืมอืม
ใช้คำนี้เลยแล้วกันคือแบบมันเป็นเพลงบัลลาดร็อกที่ร้องโดย ผู้ชายที่กำลัง จมดิ่ง <laughs> อะไรประมาณนี้นะครับมันทำให้นึกถึง Big Ass ยุคนั้นนะครับแล้วก็ความหมายก็คือแบบ ขอให้เธอเป็นคนสุดท้ายที่บอกว่าฉันไม่มีความหมายคือแบบว่าต่อให้โลกจะเลวร้ายกับเรายังไง กูยังมีมึงอยู่นะถ้าสมมติ คนทั้งโลกจะเกลียดฉันจริงๆเนี่ยขอให้เธอเป็นคนสุดท้ายนะเว้ย อะไรประมาณนี้คือแบบว่าเฮ้ยขอเหอะขอเธอไว้สักคนนึงแต่ถ้ามันไม่ได้จริงๆอ่ะขอเป็นคนสุดท้ายนะ
อ๋อ
<laughs> ขอยังมีเธอไว้จนถึงวินาทีสุดท้ายอะไรประมาณนี้ซึ่งฟังแล้วก็แบบอ๋อแน่นอนครับเล่นในผับในบาร์นี้แน่นอนอย่างเงี้ยอย่างเงี้ย
อ่า
นะฮะกีตาร์เนี่ยเอาจริงๆคือแบบพอเวลาเมโลดี้มันขึ้นมามันคือมันเมโลดี้หมอลำเลยนะคือ pentatonic มันคือเมโลดี้หมอลำอะตื้อๆๆๆคือแบบมันเลยทำให้แบบ จับต้องง่ายแล้วก็เข้าถึงได้ง่าย คอร์ดเพราะเมโลดี้เพราะนะครับแล้วก็ร้องตามได้ท่อนฮุกนี่คือร้องตามน้ำตาไหลสาม ข้างข้างละ3เม็ดนะครับประมาณนี้เลยนะฮะ Freehand ครับผมขอให้เธอใจดีไปฟังนะครับแล้วก็น่าจะได้ฟังตามผับตามบาร์ได้เร็วๆนี้ผมมั่นใจชอบเพลงนี้ครับผม
พยายามนึกว่าเหมือนเพลงอะไร Big Ass อ๋อคนไม่เอาถ่าน
หลายๆเพลงเลยอุ้ยหลายๆเพลงยุคนั้นเลยครับคนไม่เอาถ่านแล้วก็ยุคตั้งอยู่พวก
ใช่ไหมใช่ไหม เออ
Music Bugs อะไรประมาณนี้คือแบบเนื้อหาประมาณนั้นเลย
อืม
ชอบมากชอบมากครับผม
ครับ ไปต่อค่ะ Zeedox ก็คือน้องซีที่เมื่อก่อนอยู่สนามหลวงไม่แน่ใจว่าตอนนี้ออกมาหรือยัง
Z-Dog ยังอยู่ป่ะไม่แน่ใจ
เออไม่แน่ใจแต่ว่าซีคือจะทำเพลงเป็นแบบโปรเจกต์ในค่ายกับโปรเจกต์ส่วนตัวใช่อยู่เสมออะไรเงี้ย
เป็นผู้ชายคนเดียว ครับผม ครับ
ซึ่งทำคู่ขนานมาโดยตลอดแล้วจริงๆเขาก็มีอีกวงหนึ่งคือเลปูตินด้วยแต่นั้นจะเป็น
อ๋อเหรอเขาอยู่ลาปูตินเหรอ
ใช่ใช่เป็นมือกีตาร์เลปูตินเออแบบ psychedelic rock เท่ๆ
เอ้ยอันนี้ผมไม่เคยทราบ โอเค
groove groove หน่อยอะไรเงี้ยค่ะซึ่ง
ครับผม
เพลงส่วนตัวของ Zeedox อะมันจะมีความก็จะคล้ายๆกับเพลงในค่ายแหละแต่อันเนี้ย มันงานช่วงหลังมันจะ dark กว่า
ครับ
โดยสังเกตได้เลยเออไม่รู้เกิดอะไรขึ้น
อืม <laughs>
<laughs> แล้วก็น้องอาจจะแบบอยากลองเปลี่ยนสไตล์อะไรเงี้ย
อา
มีความเป็น beat ฮิปฮอป
Yeah
เบสทุ้มๆแต่ก็ยังมีกีตาร์
Yeah
groove ที่แบบเหมือนเป็นเอกลักษณ์ของเขาเข้ามาอยู่อะไรเงี้ย
อืม
ซึ่งเท่มากว่ะอันนี้เพลงนี้อยู่ดีๆก็แบบมาแรปอะไรงี้ด้วย
Yeah
เราเขาบอกว่าจะมี EP ออกมาเดือนนี้เมษา
ครับ
ค่ะให้เราติดตามกันนะฮะแบบ
อา
sound design เท่เต็มไปหมดเลยเพลงนี้ Keep Low ลืมพูดชื่อเพลง
ครับผม เออๆชื่อเพลงอะไรนะอีกที
Keep Low ค่ะ
Keep Low
MV ก็ dark ตามเป็น feel แบบ อ่ะไปลองดู
อืม
เออเออเออไม่ spoil ไม่ spoil
<laughs> ไม่สปอยล์ไม่สปอยล์
ฮะ
นะครับผม
ค่ะ
อ่ะต่อไปของผมเป็นวงชื่อ Moonstone ฮะอันนี้เอาจริงเพิ่งฟัง ตอนนั่งรถมาจัดรายการเมื่อตะกี้เลยอาจจะยังไม่มีเวลาแบบมานั่ง analyze อะไรมาก แต่ว่าอีกเคยแนะนำวงนี้ไปทีหนึ่งเพลงชื่อ Mr. Imagine นะครับผมแล้วก็อีกก็เคยบอกว่าเอ้ยมันเกี่ยวกับอะไรนะเธอสะสมใช่ไหม Moonstone or something
หินใช่ คริสตัล
ใช่หรือเปล่าก็ไม่รู้ลืมถาม <laughs> นะครับแต่บอกว่าตอนนี้เขามีเพลงใหม่ <laughs> ชื่อเพลงว่าปีก่อนนะครับอันนี้เป็น ballad คือเพลงที่แล้วมันจะโจโจสนุกสนุกหน่อยแต่นี่คือ ballad เลยแล้วพอมัน ballad ปุ๊บมันเลยมีพื้นที่ ให้ทางสมาชิกวงนะครับแบบ design sound ได้มากขึ้นคือโจ๊ะมันต้องแบบอัดเต็มๆใช่ไหม beat ต้องเด่นความสนุกต้องมาก่อนแต่พอเป็น ballad ปุ๊บมันเลยมีพื้นที่ให้แบบดีไซน์เสียง reverb เป็นอย่างนี้นะเสียงคอรัสเป็นแบบนี้นะเสียง delay จะวิ่ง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 อย่างนี้นะก็เลยเป็นเพลงที่เหมือนมีพื้นที่ให้สมาชิกปล่อยของ ทาง sound design ได้มากยิ่งขึ้นมีท่อน drop ที่มันจะไม่เจอในเพลงป๊อป หมายถึงถ้าสมมติเพลงป๊อปค่ายใหญ่ที่ต้องเล่นในวิทยุเยอะๆเนี่ยเขาจะ ไม่มีท่อนให้เราหายใจเลย
อืม
คือทุกนาทีมีค่า <laughs> สำหรับเพลงแบบนั้นก็คือ เพราะว่าจริงนะทุกวันนี้ power มันอยู่ ในมือคนอะถ้าไม่ชอบก็เปลี่ยนไม่ชอบก็เปลี่ยนอ่ะไม่มีเสียงร้องปิดแม่งเลยอะไรเงี้ยแต่พอมันเป็นเพลง
อ่ะใช่ใช่ อืม อืม
ประมาณเนี้ยแบบวงอินดี้อินดี้หน่อยเนี่ยเขาเลยมีพื้นที่ให้ design sound มีพื้นที่ให้แบบ ให้ดนตรีมันเงียบลงให้เราแบบซึมซับให้เราแบบ
อืม
คิด มีพื้นที่ให้เราแบบ หายใจก่อนที่จะมาเปรี้ยงที่คอรัสสุดท้ายอีกครั้งหนึ่งก็เลยแบบเฮ้ยผมชอบอะไรแบบนี้นะครับ
อืม
Moonstone ลองฟังดูเพลงชื่อปีก่อนนะครับเชียร์ครับพวกนี้
อืม ค่ะ
เย่
ยังไปต่อกับฮิปฮอปนะคะขอแบบ categorize เมื่อกี้เป็นฮิปฮอปหน่อยละกัน
เฮ้ยมี เหมือนกันมีอันหนึ่ง
ไอ้ยะ
ครับผม
อันนี้ค่ะ Rhymekhamhaeng ค่ะ
เย่
เราอาจจะเคยได้ยินชื่อเขาในแบบกลุ่ม Flow Dojo อะไรเงี้ยซึ่งจริงๆน้องซีก็แบบเป็นเพื่อนกันอันนี้น้องโมก
ครับ
คือเป็นคนที่ตามผลงานมาตั้งแต่แบบทำ production กันเองกับเพื่อนๆอะจนตอนนี้คือเหมือนแบบพักไปแป๊บนึงน่าจะไปเรียนต่อให้จบแล้วก็มาทำเพลงต่อแล้วตอนเนี้ยก็คือเข้าค่ายของคุณเดนิสกับพี่ดาเอ็นโดรฟิน
อืม ครับ โอ้
ใช่ค่ายชื่อ Bars Entertainment ก็
โอเค ชื่ออะไรนะบาส
Bars ค่ะ BARS ใช่
อ๋อโอเคโอเคโอเค
คือเหมือนแบบ เติบโตเข้าตากรรมการอะเพราะว่าต้องเกริ่นก่อนว่าสมัยก่อนอะคือเขาทำเพลงอย่างชื่อ
<laughs>
Rhymekhamhaeng ใช่ปะเพราะบ้านอยู่รามคำแหง
อืม อ่า
อยู่โซนบางกะปิอะไรอย่างเงี้ย
โอ้พวกเราแม่งเป็นฮิปแรปเปอร์กันไม่ได้จริงๆว่ะพอ
ทำไม hood เราไม่เท่อะพี่
พูดเราแม่งแบบ โย่ชินเขต
โอ้อัสพานใหม่
โอเค ชินเขตพอชินเขตก็ได้อยู่นะ
เออ
<laughs> แต่ต้องสะกดแปลกๆครับผมต่อครับขออภัย
อ่ะ ถึงไหนแล้วนะอ๋อโอเคทีเนี้ย
<laughs> ฮูดเรา
เป็น hood เขาก็จะแบบเหมือนคำมันจะไทยมากแต่น้องคือได้ทั้ง flow ไทย flow อังกฤษแบบคล่องอะ
อืม
แล้วคืออัลบั้ม EP ตอนนั้นชื่อแสนแสบ
อืม
เวลาตั้งชื่อ track ก็เป็นแบบ อ๋ออันนี้มันจะมีก่อนหน้านี้
อ่า
จำชื่อได้ไม่ชัดแต่ว่าจำได้เลยว่าตั้งชื่อ track เป็นซอยอะซอย 1ซอย 3
อ๋อเป็นฮูดเป็นฮูด
ใช่แล้วเนื้อหามันก็จะมีเพลงแบบพวกผัดกะเพราอะไรเงี้ย
อืม
แต่สิ่งที่น้องจะแบบเหมือนเอามาใช้ตลอดเวลาคือแบบความไทยอย่างเช่นแบบ
ทำแผลเป็นแถบชำแหละมึงเมาเอาเขาไปสวมสมองจำเห่าในหัวสยองเขาบอกอย่าตามกระแสกู
รามเกียรติ์แบบ
ครับ
Rhymekhamhaeng ทุกบ้านเลยสวนสมอและถั่วเฉลี่ยจะเคียง
มีพูดถึงหนุมานหมัดมวยหรืออะไรเงี้ยค่ะ
อืม
ตกระเบียบจนกว่าระบบจะเปลี่ยนขั้วสงบเสงี
แล้วอย่างเพลงเนี้ยคือพอ เข้ามาใน Bars Entertainment อะ
อืม
เหมือน คือโตแบบ <tsk> ไม่รู้มันวิวัฒนาการมันโหดมากอะ
อืม
เอาเพลงไทยเดิมมาใส่
ครับ
เป็นแซม
อืม
แล้วก็ โชว์แบบ rhyme flow คมๆ แบบแรปภาษาไทยชัดคมแน่น
ครับ
lay back คือแบบ ค่า beat คำว่า lay back ค่า
อืม
beat คือเหมือนแบบ เราโฟกัสที่เสียงเขามากกว่า
ครับ
ดนตรีไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็คือมันเพลงมันจะแบ่งเป็นสองท่อนพอมา part หลังก็คือเข้าเป็น drill
อืม
เป็นแบบเอา sample ของเขาเรียกว่าอะไรนะเสียงตอนไหว้ ครูมวยไทยอะ
ไหว้ครูมวยไทยอาๆ
มาผสม
ครับผม
แล้ว การใช้เสียงคือมันเท่มาก คือปกติเขาจะใช้เสียงแบบเมาๆหามๆหน่อยใช่ป่ะแต่มันจะมี
อืม
part หนึ่งที่แบบเหมือนเสียงหล่อๆเลยอะ
อืม
แบบไม่เคยได้ยินอันนี้ในงานของ Rhymekhamhaeng
ครับ
เท่มากแล้วแบบ
อืม
ขอให้เชียร์
ไปต่อไป
ก้าวกระโดดเป็นปรมาจารย์ดังไปถึงดาวอังคารแบบ rhyme ของน้องเลย
Yeah เออ
เออชอบจริงชอบจริงค่ะ
ครับ มันเหมือนที่เขาบอกกันนะแบบอะไรนะ write what you know อะก็คือเขียนในสิ่งที่รู้เราเติบโตมาในย่านไหนอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มันก็คือชีวิตเราอะเราแรปเขาก็จะเขียนมันคือเพื่อชีวิตของยุคเนี้ยแรปมันคือเพื่อชีวิตของยุคนี้ก็นั่นคือเรื่องราวของเขาเราฟังเพลงหนึ่งเราก็รู้ว่าเขาเป็นคนแบบไหน
เออ เออ อืมอืม เออ อืม เออ
เออเจ๋งดิ
ลืมบอกเพลงนี้ชื่อมวยวัด พูดชื่อเพลงไปยังชอบลืม
ยังนะครับแต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวผมขึ้นซุปเปอร์ให้ตั้งแต่แรกมวยวัดชื่อเพลง
<laughs> Rhymekhamhaeng มวยวัด เออ
I like it
แล้วมันเท่นะ เพราะว่าMV
อา
ก็เป็นเกี่ยวกับมวยแหละ มีคุณเดนิสโผล่มานิดนึงแล้วก็เหมือนน้องเขาจับพลัดจับผลูคือ
อืม ครับ
แรปเปอร์หรือหลายๆคนอะไรเงี้ยเขาทำเพลงกันเองคือแบบไม่ได้เรียนอะไรมาแบบต้องลองผิดลองถูกคำว่ามวยวัดมันก็คือคำนั้นแล้วอันนี้เท่จริงๆ
ครับ อืม ถูกต้อง
ค่ะ
เออแล้วยุคนี้มัน ถ้าเพลงนี้ลืมใส่อะไรเข้าไปก็เพลงหน้าค่อยว่ากันได้เพราะยุคนี้มันไม่ต้องรอแบบ3เดือน6เดือนค่อยออกทีเหมือนสมัยก่อน
อืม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 
ลุยลุยได้ตลอด
อืม
ทุกอย่างคือมวยวัด
อืมค่ะ
จริงๆดีๆชอบอ่ะมา
ไปค่ะ
part ฮิปฮอปของผมบ้างนะครับ Nino ครับผม นะฮะfeaturing Ben Busy กับ OG Bobby นะครับเพลงชื่อ B&B
ตัวจี อย่า
ซึ่งก็ย่อมาจาก Ben and Bob นั่นเองนะครับเฮ้ยแรปโคตรเดือดเลยนะครับคือพอมาอยู่ใน
<laughs> ดีว่ะ เออ
under hype train ของ Nino นี่คือแบบแม่งเดือดแล้วก็ เอาจริงเพลงนี้ก็อยากเชียร์ให้ดูมิวสิกวิดีโอด้วย เพราะ MV มันจะเป็นภาพแบบเหมือน Fast Furious มันเป็นวัฒนธรรมรถแข่ง drift รถอะไรประมาณนี้พูดชื่อเรียกอะไรผิดขออภัยนะฮะไม่ค่อยแม่นอะไรแบบนี้ก็คือแข่งรถอะประมาณนี้เลยฮะแล้วก็บรรยากาศทุกอย่างมันโอเค การแรปนี่มันคือการขิงแหละด่ากันด่ากันมันเลยนะโคตรมันเลยนะครับลองไปฟังดูแล้วก็2 part 2ภาษาภาษาไทยภาษาอังกฤษ แม่นมากคือแบบ ได้ยินชัดถ้อยชัดคำทุกคำไม่ว่าจะเป็นภาษาไหนนะครับแล้วก็พอมันเป็นภาษาอังกฤษเนี่ยเรื่อง grammar อะไรนี่ลืมไม่ได้เลยคือแบบแรปเปอร์ไม่จำเป็นต้อง grammar แม่นคือเพราะฉะนั้นทั้งเพลงคุณจะได้ยินแบบ you is you was อะไรมานี้อย่าไปสนใจอย่าไปสนใจสนใจแบบ character เสียงเขาสนใจเรื่องราวที่เขาเล่าออกมา พลังเสียงของเขาอะไรประมาณนี้ จะดีกว่านะครับ แล้วก็ช่วงในท้ายเพลงนี้จะมี beat ที่มีความเป็นเรเก้เรเก้เรกาตองนิดๆมาเลยทำให้นึกถึง Fast and Furious นั่นแหละ เพราะว่า Fast and Furious ก็มีวัฒนธรรมพวกคิวบันวัฒนธรรมที่แบบเป็นลาตินอเมริกา เซนทรัลอเมริกาอะไรแบบนี้เข้ามาค่อนข้างเยอะเหมือนกัน เพลงนี้ก็เลยฟังแล้วแบบเออมันคึกดี เพลงไม่ยาวเลยครับ 2 นาทีกว่า แต่แบบมันกำลังดี เพราะถ้ามากกว่านี้ผมจะเหนื่อย คือวัยเนี่ยนะ จะรู้สึกเหนื่อยแล้ว แต่พอ 2 นาทีกว่าที่แบบเฮียแม่งกำลังมันเลยว่ะ
อืม
มันมากนะครับ B&B ครับผม Nino featuring Ben Busy แล้วก็ OG Bobby นะครับ ลุย
week นี้เพลงสนุกเยอะอะ
ลองไปดู เนอะ
เราพูดไม่หยุดเลยอะแบบคือมีอะไรให้แบบขายเขาเยอะมากอะ
มันมีเยอะเออ
เฮ้ย
week นี้เป็น week แรกเลยที่แบบทักอีกไปแล้วบอกโห week นี้เพลงดีแม่งเยอะว่ะ
ตื่นเต้นเออ
เออครับผม มา
ค่ะต่อไปค่ะ Tie a Tie จาก Citadel Sound ค่ะ
ท้ายท้ายเย็บ
เพลงนี้น่าจะเป็นเพลงที่แบบดึงความสนใจเราได้แบบ เลยอะของวงเนี้ย
<laughs> อืม
แบบ Maybe I'm Just Fine คือปกติอะเราจะคุ้นๆ Tie a Tie กับการทำเพลงแบบ chillax เบาๆ groove groove ฟังสบายหน่อยใช่ไหมแต่อันนี้คือมาเท่มากแบบ
อืม
คือมันมีจังหวะจากคนขึ้นแต่ว่าด้วย
ครับ
sound กีตาร์อะไรเงี้ยมัน
อืม
เรานึกถึงแบบ Spandau Ballet อะ
เช
True อะเพลงนั้นอะคือมันไม่ได้เหมือนนะแต่ว่ามันมี
ด true อ่า
vibe ที่แบบฟังสบายเมโลดี้เพราะ
เป็น Spider มันต้องแบบอารมณ์ Only When You Leave ถ้าเป็นเพลงนี้นะมันจะมีจังหวะขึ้นมานิดนึง
อ่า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  เออ
คนแก่คนแก่วงคนแก่นะ
<laughs> เออเออคือมันจะมี
<laughs> ประมาณนี้
feel แบบ late 80s ต้น 90s พวกนั้นอะเพลงป๊อปแบบ
ครับผม อืม
<tsk> ดีเลยอะ
ใช่
แล้วแบบกีตาร์ riff กับกลองก็ดีดีมีเสียงคอรัสคือวงนี้มันจะเด่นที่แบบการชอบร้องคอรัส
อืม ครับผม
ด้วยอะไรเงี้ยอันนี้ก็จะมีแบบคอรัสเป็นจังหวะแบบปั๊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 บแล้วก็จะมีแบบขึ้นสวนประสานมาในจังหวะที่ถูกต้องอะไรเงี้ย
อืม อืม
เออคือ ฟังวนอะ
ครับ
เออชอบมากๆของไทยอาไทยนะฮะ
ครับผม
ไม่รู้ว่าเขาจะแบบออกอัลบั้มเต็มหรือ EP มาอีกทีเมื่อไหร่แต่เหมือนแบบเพิ่งปล่อย
อืม
EP ไป
ครับผม
อืม
จ้ะ
เชียร์จ้ะ
โอเคอันนี้สุดท้ายของผมแล้วนะ เป็นศิลปินใหม่ครับผมแต่ว่าหลายๆคนน่าจะคุ้นหน้าโดยเฉพาะคนที่ดูละครดูซีรีส์อะไรประมาณนี้ผมอะไม่ค่อยได้ดูผมเลยไม่ค่อยรู้จักแต่พอไปค้นข้อมูลดูแล้วถามอีกเมื่อกี้อีกก็แบบเอ้ยรู้จักคนนี้
ค่ะ
ก็เลยอีกเสริมได้ถ้าสมมติมีอะไรนะฮะ
ไม่มี
เป็น อันนี้นายห้างของค่ายนี้เป็นคนแจ้งข่าวเลยล่ะว่ามีคนนี้ออกมาแล้วพอฟังเพลงแล้วแบบเฮ้ยแม่งโดนเส้นดีนะครับคุณโมสครับผมคุณโมสหรือว่าคุณวิสรุตนะครับซึ่งเป็นดารานักแสดง
อืม
อันนี้ถูกต้องใช่ไหม
ใช่เล่นบุพเพสันนิวาส
เล่นบุพเพสันนิวาส แล้วมีอะไรอีกนะ
น้องใหม่ร้ายบริสุทธิ์
ครับ
เล่นกับ WJ มาแหละ
ซึ่งอันเนี้ยไม่เคยดูเวลาเจอไอ้ไม้ก็แบบถามว่าติดตามงานไอ้ไม้จากไหนบอก
เออเออ
ไม่เคยดูอะไรของมันเลยแต่รู้จักมันอะไรเงี้ยคือแบบแต่เขาก็เป็นดาราเป็นนักแสดงแล้วก็เป็นนักร้องด้วยนะครับตอนนี้ก็เป็นศิลปินและในค่าย yeezaa ของคุณยิ้มสมเกียรติที่มีเดนิมมีไอเปอร์ติสนี่แหละครับผมเพลงชื่อว่าซะอย่างนี้นะครับตัวย่อคือ SCNR ซึ่งมันก็ย่อมาจาก Sorry Could Not Resist ถ้าใครรู้นะก็คือแบบโอ้ฉันต้านเธอไม่ได้อะไรประมาณนี้นะครับผมเพลงเพราะมากเลยนะฮะเป็นเพลงอะคูสติกแหละแต่ว่า beat แม่งดีๆเลยนะครับไม่แน่ใจว่าเป็นศิลปินคนแรกของค่าย yeezaa หรือเปล่าที่ทำเพลงภาษาไทยอันนี้ไม่ชัวร์แต่รู้สึกว่าผมว่าใช่นะ
มี Belly the Bear
คือเขาเคยออกเป็น อ๋อเออว่ะ
เออ
แต่ Belly the Bear รู้สึกจะไปออกกับ Wave ว่ะล่าสุดที่เห็น
อ้าว
WAV อ่ะก็เลยไม่แน่ใจแต่ว่าอ่ะอันเนี้ยมันเป็นเพลงภาษาไทยเว้ย
อืม
นะครับแล้วก็ <laughs> ร้องเพราะมากนะครับ beat แม่งดีๆ beat หล่อๆเลยอ่ะคือแบบแม่ง chill หล่อเลยแล้วถ้าดู MV เนี่ยคนก็ยิ่งกรี๊ดนะครับพ่วงกับ MV นี่คือคุณกำ ปุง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 กำปุง <laughs> นะครับผมต้องขอผันหัวในหัวหน่อยก็คือ ไม่ตรีอ่ะปุงปุงปุงนะฮะคุณกำปุงเนี่ยซึ่งคุณกำปุงก็เป็นศิลปิน
อืม ปุ้ง
ที่ทำให้yeezaa ด้วย
ใช่ใช่
ก็มีเพลงออกมาด้วยนะครับเธอก็เป็นแบบเป็นช่างภาพเป็นศิลปินเป็น
อืม
artist มี NFT อะไรอย่างนี้ออกมานะครับ แล้วก็ MV นี้เล่นเองด้วยวูบหนึ่ง
เนี่ย
นะครับผมสักคุ้มเลยนะครับ ไม่ทราบว่าจ่ายเยอะนะ น่าจะจ่ายเยอะแหละค่ายนี้ผมมั่นใจ
ทำไมเซลจังเลย
นะครับย้อมสีสวยมาก MV นี้แล้วก็เพลงเพราะมาก
สวย
สาวๆดูแล้วก็กรี๊ดเพราะว่าคุณโมสก็เท่ก็หล่อก็เท่
ค่ะ
เออหล่อเท่อย่างผมเนี่ยคือก็ไม่ดูผู้ชายกันอยู่แล้วใช่ไหมแต่เพลงเนี่ยเพราะเว้ย <laughs> ฟังเพลงแล้วเพราะมาก แล้วก็ฟังแล้วมันสบายใจ ฟังแล้วมันชิลนะครับ แล้วก็หล่อตั้งแต่เพลงอ่ะเออแล้วพอยิ่งมีการ confirm จากสาวๆว่าเออหน้าเขาก็หล่อก็เลยแบบเออเพลงนี้แม่งน่าจะทำงาน
ทำไมต้องผายมือมาทางนี้
นะครับ ก็เหลือก็มีอยู่แค่นี้ใจฉันผายไหนล่ะ
<laughs> ผายลม
<laughs> ผายไม่ใช่นะครับ ประมาณนี้นะครับ คุณโมสครับกับเพลงชื่อว่าสะอย่างนี้ศิลปินใหม่จากค่ายyeezaa ที่ก็ซื้อพวกเราไปแล้ว <laughs> ประมาณนี้นะครับ
ค่ะ
Sorry could not resist นะครับโมสซะอย่างนี้เชียร์ครับผมอ่ะหมดเรียบร้อย 5 เพลงของผมสัปดาห์นี้ คุณนิกปิดท้าย
ค่ะ สุดท้ายค่ะ Door Plant ค่ะปล่อยมาเป็นอัลบั้มเลยแล้วเอาจริงคือแบบเลือกไม่ถูกว่าจะเอาเพลงไหนมาชูดี
จ้า เออเธอเลือกเพลงไหน เออ ฉันลืมถาม
พี่มันชอบเยอะมากเลยอะคือเซอร์ไพรส์มากอ่ะอัลบั้มเขาชื่อ
เออ
Drowsiness of อ่านว่า Dog หรือ Doek หรืออะไรวะพี่
มันสะกดไงวะ
DOEK
DOEK มันโดกไม่ใช่เหรอ
Dog
เออ คิดว่าโดกนะ
โอเค
ครับผม
anyway
anyway
<laughs> ปล่อยมาเป็นอัลบั้มเลยแล้ว
yep จ้ะ
คือก่อนหน้าเนี้ยเราเคยดู Door Plant เล่นสดประมาณครั้งสองครั้ง
อือฮึ
แล้ว มันจะมีเพลงหนึ่งที่แบบตอนนั้นเขายังไม่ได้ปล่อยอ่ะคือฟังและเท่มาก energy มันแบบพุ่งพล่านคือตามความเข้าใจเรานึกว่าเขาจะทำเป็น bedroom pop อะไรเงี้ยจากแบบซิงเกิลสองซิงเกิลแรกเธอนั่นไงอะไรเงี้ยที่ออกมา
ครับ อืม
สบายๆปรากฏว่าเพลงเนี้ยที่ได้ฟังสดน่าจะชื่อ Just Sometime มั้ง
อืม
โคตรเท่เลย
อืม
แล้วก็แบบจำมาโดยตลอดว่าวงเนี้ยต้องดูสดให้ได้
อาใช่เมื่อกี้อีกถามผมคำแรกเลยว่าเคยดู
อีก
Door Plant สดไหมบอกเออยังไม่เคยว่ะ
อืม อืม
อ๋อโอเคต้องดู
ใช่
อา
แล้วทีเนี้ยเขาออกมาเป็นอัลบั้มซึ่งแต่ละเพลงคือมีทั้งเพลงเก่าๆที่ปล่อยออกไปแล้ว
ครับ
แล้วก็มีเพลงใหม่
ครับ
ซึ่งเพลงใหม่ๆก็จะมีเพลงที่ทั้งเร็วทั้งช้าทั้งกลางๆแต่ sound design น่าสนใจมาก
อือฮึ อือฮึ
คือตามปกติเราจะมีความติดภาพว่าเขาเป็น bedroom pop อะไรอย่างงี้ใช่ปะแต่ว่าอันเนี้ยมีใส่ความเป็น
ครับ
indie rock สนุกสนุกแบบยุคประมาณ 2010 ประมาณพวกวงแบบ
Yeah
Beach Fossils หรือ Surf Curse อะไรเงี้ยเข้ามา
Yeah
แล้ว มันจะมีเพลงหนึ่งที่แบบ อ่ะพูดรวมๆแล้วกันเพลงที่เราชอบ มี Made In เพลงเนี้ยคือแบบกีตาร์จะเป็น sound แบบทรง The Smiths ทรงแบบ The Cure คือเท่นะ
อืม
แต่ว่าจะมี
อืม
groove
อืม
แล้วก็แบบมีลูกเล่นที่น่ารัก ท้ายเพลงมีความใส่แบบ neo psychedelic อันเนี้ยสังเกตแล้วว่าวง Door Plant กับซอพายจะแบบดูอินแบบ psychedelic หรือแบบพวก ชิลหน่อยอะไรเงี้ยแบบ
อืม
ดูไปด้วยกันได้
ครับ
ซึ่งจริงๆ เหมือน X ก็แบบช่วยเป็นที่ปรึกษาหรือแบบ produce ให้ Door Plant อะไรด้วยมั้ง X ซอพาย
คือผมก็จะจำสองวงนี้สลับกันเรื่อยๆ <chuckles> อยู่เรื่อยๆ
<laughs>
<chuckles> มาเสมอ
เออ
นะครับแต่ว่าเออ พอฟังยังไม่ได้ฟังอัลบั้มเต็มแต่ฟังเพลงที่เขาเลือกเป็นซิงเกิลในพวก
อืมอืม
New Music Friday อะไรเงี้ยเออชอบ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 
อืม อืม ซึ่งนอกจากเพลงแบบ Made in อะไรเงี้ยที่แบบเรียบเรียงเท่ว่ะ ก็จะมีเพลงแบบ
อืม
Plum ซึ่งเป็นเพลงจังหวะกลางๆแต่
อืม
เท่อีกแล้ว <laughs> คือเมโลดี้เพราะมาก
แชท
sound กีตาร์มันจะฉ่ำๆแบบนึกถึงแบบช่วงยุคแบบ Sarah Records
Reverb เยอะๆ อืม
แบบตอนท้ายก็เป็น shoegaze ศาสตร์ที่เท่บอกไหวแล้วก็จะมีเพลง
ครับ
Hello Loha ที่แบบ
<chuckles> อืม
ดีมากๆ อันนี้คือ Neo Psychedelic Chill Wave แบบยุคส่วนใหญ่แบบกลิ่นมันคือ 2010
อา
เลยอ่ะ
ครับ
ของดีว่ะเชียร์จริงๆ
ดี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 
อืม
เนี่ยต้องหาโอกาสไปดูสดให้ได้วงนี้
ครับ
ครับผมประมาณนี้10เพลง สัปดาห์นี้นะครับเนื่องจากเพลงดีๆมันเยอะ ก็เลยต้องอัดเต็มแม็กเลยนะครับผมอ่ะขอให้มีความสุขกับการฟังเพลงนะครับทุกสัปดาห์เราก็จะกลับมาพร้อมกับนำเพลงไทยเจ๋งๆน่าสนใจมาแนะนำกันนะครับใน Every Week Eargasm ไม่แน่ใจว่าวีคหน้าเพลงยังจะเยอะอยู่ไหมมันจะสงกรานต์แล้วอะ
ไม่งั้นก็
น่าจะมีแหละ
เออ
เออเดี๋ยวถ้ามีน้อยก็เลื่อนไปแล้วก็ข้ามไปสักสัปดาห์หนึ่ง
ถ้าน้อยก็เหลือ อืม <laughs>
<laughs> นะครับแต่น่าจะยังมีอยู่นะฮะเอาเป็นว่าเดี๋ยวสัปดาห์หน้ากลับมาเจอกันใหม่ละกันนะครับฝากกดไลค์กด
อืม
Subscribe ให้กับทางช่อง Everything Eargasm ด้วยนะครับวันนี้ผมแพทย์บุญเจนสุขครับผม
อีกมนทิพาวิโรจน์พันธ์ค่ะ
ลาไปก่อนครับ
สวัสดีจ้ะ
See ya.